สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยนะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะในคลิปสรุปล่างทั้งช่องเจ็ดสูตรเด่นล่างนะคะ ในคลิปเดียวกันเลยเป็นคลิปสุดท้ายของเลขล่างนะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อมินขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นของช่องนะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ สนใจเข้ากลุ่มฟรีเพื่อที่จะดูแนวทางชุดสรุปนะคะ ไทยลาวนะคะ ฟรีนะเข้ามาได้ที่ ไลน์แอดนี้นะคะ ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะมินทำ mission กับทาง Shopee นะ ซึ่งนะคะ mission ของเขาง่ายมากๆเหมือนเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็คือภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ ถ้ามินมีคลิปทั้งหมด สิบสอง คลิปที่แต่ละคลิปพี่ๆช่วยกันดูสินค้า แปดสิบแปด คนนะคะ ก็จะผ่าน mission ของเขานะ แค่นั้นเองนะคะ เดือนนี้ไม่ต้องมียอดออเดอร์ใดๆก็ได้นะคะ แล้วดูแค่หนึ่งสินค้าต่อหนึ่งคลิปนะคะ ตอนนี้ผ่านสองแล้ว คลิปที่สามได้หกสิบห้าแล้ว เหลือแค่ยี่สิบกว่าคนก็จะผ่านแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ถ้าใครที่ยังทำไม่เป็นนะคะ ช่วยดูให้แอดมินหน่อยนะคะ วิธีการนะคะ กดที่หน้าจอนะคะ ตรงนี้พอกดปุ๊บมันจะมีตะกร้าสินค้าขึ้นมาทางด้านล่างซ้ายมือนะคะ กดที่ตะกร้าจะเจอสินค้าที่แอดมินปักไว้ให้นะ กดที่รายละเอียดสินค้าเขาจะโยงไปที่แอป Shopee นะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะปักสองตัวนี้นะคะสามตัวกับน้ำมันมวย น้ำมันมวยเดี๋ยวอยู่ท้ายคลิปนะคะ วันนี้จะปักเป็นตัวนี้แผ่นหอมน้ำมันหอมแดงนะคะ ของ Little Twin two in one ก็คือมีทั้งกลางวันและกลางคืนมีทั้งหมด สิบสอง ชิ้น รายละเอียดเพิ่มเติมดูในตะกร้าที่แอดมินปักไว้ให้ได้นะคะ ช่วงนี้ก็บางที่ก็หน้าหนาวนะคะ เด็กเล็กๆนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ก็คัดจมูกกันใช่ไหมคะ แพ้แอร์แพ้อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ช่วยได้นะคะ เป็นน้ำมันสารสกัดธรรมชาตินะคะ จากน้ำมันหอมแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะ เนี่ยพอเปิดขึ้นมาปุ๊บหอมเลย ตรงนี้จะเป็นซองซิปนะคะ ใส่ไว้อย่างดีลายน่ารัก เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับเด็กเล็กๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ออร์แกนิก ตัวนี้นะคะ เนี่ยศูนย์ ศูนย์เดือนขึ้นไปนะ ถ้าเกิดว่าโตขึ้นมาใช้ยูคาก็ได้นะ แต่ว่าน้องไดมอนด์เนี่ย ยูคาก็ได้ผลไม่ดีเท่าน้ำมันหอมแดงปกติใช้ควบคู่กันนะคะ ยูคา ยูคาลิปตัสอะนะคะแอดมินก็จะหยอดที่หมอน ส่วนไอ้น้ำมันหอมแดงเนี่ยแอดมินก็จะใส่ไว้ที่เสื้อนะคะ ก็คือแปะไว้เลยที่เสื้อนะคะ เน้นสะดวกตัวนี้นะคะ ใครสนใจก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หยิบตัวนี้มาให้เพราะว่าราคาเขาน่ารักนะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นขนมคิดแคทของน้องไดมอนด์อีกนั่นแหละนะคะ ตัวนี้นะน้องไดมอนด์เอามาให้กินนะคะรสชาติก็คือเหมือนคิดแคทนั่นแหละแต่ว่าเขาจะหอมกลิ่นพีชนะคะเป็นตัวนำเข้าซึ่งแอดมินปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะหาซื้อไม่ยากแล้วนะตัวนี้หอมนะคะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในตะกร้าได้นะคะ โอเคเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ มามาดูกันในส่วนของสรุปล่างนะคะถ้าเจ็ดสูตรนะนี่เลขล่างแอดมินจะมีทั้งหมดเจ็ดสูตรนะคะเจ็ดสูตรเด่นล่างชนกันเยอะที่สุดคือเลขแปดนะทุกคน ชนกันเยอะที่สุดคือเลขแปดนะคะ อ่ะ รองลงมาที่สี่สูตรเนี่ยในเจ็ดสูตรน่ะห้าสูตรชนกันเยอะที่สุดคือเลขแปดรองลงมาก็คือชนกันที่สี่สูตรคือเลขสามเลขหกแล้วก็เลขเจ็ดนะ สามสูตรชนกันได้สี่กับเก้านะคะน้อยที่สุดคือสองสูตรก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง ห้านะคะอันนี้ก็คือโดยภาพรวม โดยภาพรวมว่า เลขน่าจะติดแปดติดสามติดหกติดเจ็ดนะคะประมาณนั้น แปด สาม หก เจ็ดประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะอันนี้เป็น แอดมินให้ดูในส่วนของหลักสิบล่างอีกทีหนึ่งหลักสิบล่างนะคะได้สาม สี่ ห้า แปด เก้า เน้นที่สาม สี่ แปดนะคะ หลักหน่วยล่างได้หนึ่ง สอง สี่ แปด เก้าเน้นที่แปดกับเก้านะคะถ้าจับเด่นก็สาม แปด สาม เก้า สี่ แปด สี่ เก้า แปด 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 เก้าถ้าเบิ้ลก็คือแปด แปดนะคะ อ่า รอบนี้แอดมินบอกก่อนนะคะเดี๋ยวจะบอกเอาเอาเลขดับมาชนเด่นนะคะก็คือรอบนี้แอดมินดับสี่ ทั้งสองสูตรเลยนะคะแต่มันมีเหตุผลที่สี่เด่นมากๆมันทิ้งไม่ได้แล้วมันเด่นอะนะคะแล้วก็ดับหลักสิบคือเลขศูนย์ดับหลักหน่วยคือเลขสี่ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสี่มาจริงๆเอาสี่ไว้ที่หลักสิบนะมาดูนะคะในส่วนของการวิเคราะห์นะถ้าจากสถิติแล้วก็สูตรทำเงินสูตรทำเงินรอบนี้แอดมินมีสองสูตรเนาะสูตรหนึ่งได้ศูนย์ สอง เก้าแอดมินวิเคราะห์ว่าน่าจะมาบนอีกสูตรหนึ่งได้หนึ่ง สาม สี่แอดมินวิเคราะห์ว่ามาที่ล่าง นะคะวิเคราะห์ว่าเข้ามาที่ล่างนะอันนี้ข้อมูลแรก ข้อมูลที่สองสถิติเลขที่ออกวันเสาร์วิ่งที่สี่กับห้าแอดมินทำข้อมูลย้อนหลังไปนะคะล่าสุดเขาออกสาม สองนะแล้วก็ วิเคราะห์ว่า สี่กับห้าเขาไม่ไม่มีล่าสุดนะคะแล้วก็ดูแล้ว สี่กับห้าน่าจะมาล่าง ล่างน่าจะติดสี่ติดห้านะคะนี่ก็เลยเอามาวิเคราะห์ล่างต่อไปอันนี้มาจากสูตรนะสามบล็อกนี้ก็คือมาจากสูตรนะคะสูตรที่สามชนสูตรที่ห้าแอดมินแชร์ไปก่อนหน้านี้นะคะเพราะว่าสูตรนี้เขาชนกันที่สาม สี่ แปด มาเลขวิ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสูตรเขาเข้านะคะงวดที่แล้วได้ศูนย์ หนึ่ง หกมาที่หนึ่ง หกเลยแอดมินก็เลยเน้นที่ตัวนี้เลยเป็นที่มาของวิ่งสี่กับแปดรองที่สาม สี่กับแปดรองที่สาม แปดเขาเยอะที่สุดนะคะแล้วก็สี่ในนี้มันชนเยอะที่สุดก็เลยเป็นหลักก็คือสาม สี่ แปดก็เลยเป็นสี่กับแปดรองที่สามนะ วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาที่ตัววิ่งต่อไปสูตรที่หนึ่งชนสูตรที่สองนะคะเขาชนกันได้เลขห้า หก เจ็ด อืม ถ้าห้า หก เจ็ดไม่มาจะมาที่สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด สามแล้วก็แปด ศูนย์นะคะหลักๆใช้สองชุดนี้วิเคราะห์นะคะแล้วก็มีสูตรที่หกชนสูตรที่เจ็ดสุดท้ายเขาได้แปดกับเก้า ถ้าแปดกับเก้าไม่มาจะมาที่หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง หก สอง หกและสาม หกทั้งหมดทั้งมวลก็คือนี่คือชุดการวิเคราะห์ทั้งช่องของแอดมินนะคะแต่ว่าหลักๆจะเป็นสองชุดนี้ เพราะฉะนั้นแอดมินจับง่ายๆเลยนะคะก็จะได้สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดและแปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด นะแล้วก็นะคะถ้าห้า หก เจ็ดไม่มาก็คือมาสี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด สามแล้วก็แปด ศูนย์นะคะก็จะอยู่ในชุดนี้เป็นชุดเด่น ถ้าสี่ศูนย์นี้เข้านะ ชุดนี้จะเป็นชุดเด่นนะคะแอดมินเขียนแล้วว่าเด่น อ่ะ สี่ สาม สี่ แปดชนห้า หก เจ็ดนี่นะสาม สี่ แปดชนห้า หก เจ็ดก็คือจะได้บล็อกนี้อันนี้ก็คือตัววิ่งมา ก็คือบล็อกนี้ ถ้าตัววิ่งไม่มาก็คือชุดนี้นะคะนี่ชุดนี้โอเคเนาะ เป็นชุดเด่นนะคะแต่ชุดตัดเดี๋ยวมาบอกอีกทีว่าพิจารณาจากอะไรนะคะ ต่อไปนะคะสี่ แปด สี่ เก้า ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ก็คือมาจากชุดนี้นะคะแนวทางการวิเคราะห์ของแอดมินคือหนึ่งแอดมินคิดว่าล่างมีสี่กับห้านะคะแอดมินก็วงที่สี่กับห้าก่อนถ้าสี่มาก็คือชุดนี้ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ สามและสี่ ศูนย์ถ้าห้ามาก็คือสาม ห้า สี่ ห้า แปด ห้านะคะเอาที่ชุดเด่นก่อน นะอ่า ทีนี้นะคะถ้าห้ามานะคะชุดนี้นะวันเสาร์นะเอาวันเสาร์ชนสูตรทำเงินนะถ้าสี่ไม่มาแล้วห้ามาเหลือห้า หนึ่งกับห้า สามนะคะห้า สามอยู่ในนี้สาม ห้า ให้เป็นชุดเด่นอยู่ตรงนี้ถ้าห้ามานะคะเด่นที่สุดก็คือห้า สาม สาม ห้า รองก็คือห้า หนึ่งนะคะเพราะว่าหนึ่งไม่อยู่ในนี้ โอเคเนาะก็เลยเป็นชุดตัวรองนะคะขึ้นมา จบนะในส่วนของห้านะคะง่ายๆก็คือมีสาม ห้าเด่นขึ้นมาทีนี้มาดูสี่ สี่แอดมินนะคะตรงนี้มันสี่หมดเลยทั้งสามชุดนี้สี่หมดเลยนะคะ แอดมินก็เลยมาดูว่าถ้าสี่มาสี่น่าจะมาอะไรนะ ก็คือสี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ สามและสี่ ศูนย์คือชุดนี้ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ สามและสี่ ศูนย์นะคะก็เลยเป็นชุดนี้สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ สามและสี่ ศูนย์เป็นชุดงบน้อย แค่นั้นนะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีสี่มีห้า นะจากสถิติเลขที่ออกวันเสาร์ แต่ทีนี้นะคะถ้าสามมานะก็ ถ้าสามมานะคะก็จะมีแปดสามตัวนี้ สามหกสามเจ็ดถ้าใครคิดว่าสามมานะ ถ้าแปดมานะคะ แปดมาก็แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด นะคะก็คือชุดนี้แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแล้วก็ แปดสามแปดศูนย์ก็คือชุดนี้นะคะ อ่ะแล้วก็นะคะ ก่อนหน้านี้นะ ถ้าเราเอาสูตรทำเงินชนกับสูตรสามชนห้านะคะเขาชนกันที่สามกับสี่เนาะ ชนกันที่สามกับสี่นะคะถ้าสามกับสี่ไม่มามาแปดหนึ่ง จะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ในตัวรองเพราะแอดมินคิดว่าน่าจะมีสี่มีห้า นะอยู่ในตัวรองนะคะ แต่ในชุดปักหลักเป็นชุดเน้นนะอ่ะแต่ว่านี้เป็นชุดสรุปทั้งช่องจากจากชุดวิเคราะห์ทั้งหมดทั้งมวลแหละนะคะ แล้วก็ ตัวอื่นนะคะสี่แปดนะคะมาจากตรงนี้มาได้สองตัวสี่แปด สี่เก้านะคะเอามาชนกันเนี่ยประมาณนี้นะคะทั้งหมดเลยมาสรุปให้นะคะตรงนี้ เด่นนะคะอันนี้จากการจับสูตรแล้วตัดสถิตินะถ้าชอบก็ติดไว้นะคะ ต่อไปก็จะมีสี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่ง แปดหนึ่งถ้าเบิ้ลก็สามสาม สี่สี่ แปดแปดแล้วก็ห้าห้านะคะแต่ถ้าชนกับปักหลักเนาะก็จะมีสี่สี่กับ แปดแปดนะคะอันนี้คือถ้าเบิ้ลแล้วชนปักหลักนะ จะเป็นสองตัวนี้นะคะในชุดเบิ้ลนะอืม โอเคนะ สรุปงบน้อยสุดๆนะคะมินตัดไว้หกชุดแค่นี้ห้าสาม สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่สามและสี่ศูนย์นะคะใครอยากแคปแคปไว้นะอันนี้เป็นสรุปล่างนะคะทั้งช่องและ สรุปบนเดี๋ยวลงให้นะคะ ถ้า มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเช่น วิ่งบนที่คิดว่ามาแน่นอนนะคะจับชนแล้วแบบมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็จะเอามาแชร์ให้ก่อน แต่ถ้าไม่ทันลงสรุปบนทั้งช่องให้เลยนะคะรอบที่แล้วสรุปบนทั้งช่องแอดมินเข้าเจ็ดศูนย์หก นะ แต่วันนี้มันทั้งไทยทั้งลาวนะคะมันมันเยอะนะอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวจะทำให้นะคะก็ก่อนจากกันนะทุกคนนะกดที่หน้าจอแล้วดูสินค้าให้แอดมินนิดนึงนะกดที่หน้าจอจะเจอตะกร้ากดที่ตะกร้าเจอสินค้ากดที่สินค้าโยงไปที่แอป Shopee นะคะก็ถือว่าได้เอาแค่หนึ่งสินค้าก็พอนะคะถ้าถ้ามี plan ว่าจะสั่งของใน Shopee อยู่แล้วก็สั่งผ่านแอดมินได้เลยแอดมินก็ได้ค่าคอมหลักหน่วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันเนาะแต่ว่าถ้าไม่มี plan เนี่ยดูสินค้าให้แอดมินก็ก็ได้นะขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่ถ้าใครบอกว่ากดดูที่หน้าจอแล้วไม่เจอตะกร้าขึ้นมาทำยังไงนะคะดูที่ชื่อคลิปคลิปนี้เลยสรุปล่างทั้งช่อง ถัดลงมาจากชื่อคลิปจะมีคำว่าเพิ่มเติมอยู่ที่มุมขวาล่าง กดที่เพิ่มเติมเจอรายละเอียดนะคะ สินค้าแน่นอนจะเป็นลิงก์สีฟ้าๆกดที่ลิงก์สีฟ้าๆนะคะ จะเข้าแอป Shopee ได้เลยนะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับฟังกันจนจบ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆกันทั่วหน้าในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ วันนี้มีสินค้ามาป้ายยาอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันมวยนะ ใครเคยเห็นน้ำมันมวยในรูปแบบครีมบ้าง นี่แอดมินเห็นครั้งครั้งแรกที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็เลยไปตามหานะ เดี๋ยวให้ดูนี่เนื้อของเขานะ ปกติเราจะเจอน้ำมันมวยในรูปแบบของของเหลวใช่ไหมคะ สีเหลืองๆเนาะ จะบอกว่าแบบครีมใช้ดีไม่แพ้กัน ไม่มันซึมไวนะคะ ตัวนี้ใช้เอง ใช้ดีมาก ดูเนื้อเขานะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อเขานะ นี่ จะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ เป็นเนื้อสีขาวนะ เย็นๆแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะคะ ทาไปเลยนะคะ ใครมีอาการปวดเมื่อยนะคะ ปวดขา ปวดแขนนะ ทาไปเลย ส่วนใหญ่จะปวดขา ส่วนแอดมินนั่งนานปวดไหล่นะคะ เห็นไหม ซึมไวมากนะคะ ซึมไวมากบอกเลยว่า ได้ใช้ครีมน้ำมันมวยนะ จะติดใจแล้วก็ไม่ค่อยอยากกลับไปใช้ไอตัวน้ำมันเหลืองนะ แต่แล้วแต่ชอบนะ แล้วแต่ชอบเห็นไหมคะ ซึมแล้ว ซึมแล้วนะคะ แล้วก็เย็นเย็นหอมหอมกลิ่นน้ำมันมวยเลย แต่ว่าอยู่ในรูปแบบหลอดนะ ใครสนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์นะแอดมินปักตะกร้าไว้ที่มุมซ้ายล่างนะคะ แต่ถ้าใครไม่สนใจช่วยกดตะกร้าดูสินค้าให้แอดมินหน่อยนะคะ ไม่ไม่สนใจไม่ต้องซื้อนะคะ รอบนี้ mission นะ ไม่ต้องไม่ต้องมีออเดอร์ แค่กดดูผลิตภัณฑ์พอนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แอดมินจะปักน้ำมันมวยไว้ให้ ช่องของแอดมินนี่นะคะ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ สูตรทั้งหมดที่นำมาคำนวณเป็นเพียงแนวทาง สถิติจากงวดก่อนหน้าเอามาคำนวณดูว่ารอบถัดไปน่าจะมาอะไรดังนั้นทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น